มาดูมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นเองนี่ เมื่อวานนี่ ติดดินเลยค่ะ ติดดินเลย เราก็เลยทำหากิ่งไม้ มาค้ำให้เขาจะได้ไม่คลุมดิน ดกมากเลยค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นเองค่ะเนี่ย ขึ้นเองก็ดูแล ดูแลให้เขาหน่อย มันติดดินหรือเปล่านะ ไม่อยากให้เขาติดดิน เอาไปทำส้มตำ เปรี้ยวๆ นี่ นี่เทวดา เทวดาอยากให้กินค่ะ <coughs> เทวดาเขาอยากให้กินเขาเลย เอ่อ เกิดให้ นี่ก็ดอกไม้ทั้งนั้นเลยต้องระวังเวลาเดิน ส่วนมะเขือเทศที่เราปลูก นี่คือปลูกค่ะ ปลูกในถุง ประคบประหงม อย่างดี ไม่พอน้ำหรือเปล่ามันแตก ปลูก ซื้อดินมาใส่อย่างดี งามได้แค่นี้แหละค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งมะเขือเทศ เราไม่ได้ปลูกขึ้นเองเหมือนกัน นี่เลย นี่เลย เห็นไหมเขาสุกให้กินด้วย แล้วก็หากิ่งไม้หาอะไรมาทำให้เขาไม่ให้ คลุมดิน อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกค่ะ เทวดาอยากให้กิน มีฟักทองเหมือนกัน ฟักทองหนึ่งลูก สองลูก เนี่ยขึ้นเองหมดเลย คือเรา โยนเมล็ดใส่ในปุ๋ยใน ถัง ขยะเปียกนะคะ แล้วก็เอามา เอาดินนั้นมาถมๆมาผสมกับดินปลูก แล้วเขาก็เกิดให้เรากินเอง ได้สามลูก นี่ก็สี่ลูก ต้องหากิ่งไม้แบบนี้ค่ะ มา มาให้เขาไม่ให้โดนดินโดยตรงค่ะ มันจะ ข้างล่างมันจะ โดนดินแล้วมันจะเน่า เพราะตอนเช้าเนี่ยอากาศ มันจะมีหมอกค่ะ เห็นไหม มีน้ำหมอก ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มีหมอกลงค่ะ มันแต่ แต่ตอนบ่ายเนี่ยจะร้อน มันก็เลยจะทำให้ผักเราเนี่ยเน่า ที่โดนดินอะจะเน่า เห็นไหมคะ สวนน้อยๆค่ะ สวนน้อยๆแต่ภูมิใจมากเลย ฝั่งนี้ก็เป็น ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นี่ไม่มีลูกแล้ว ทางนี้ก็แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ก็มี นิดๆหน่อยๆอยู่ค่ะ นี่ นิดๆหน่อยๆอยู่ ยังมีกินอยู่